สิพาไปเบิ่งอีกาอีก กามาเล่นน้ำอยู่หนององค์พระครุฑ มันเป็นหนองน้ำอยู่องค์พระครุฑ แล้วกับกาลงมาเล่นน้ำ บาดนี้มาสองตัวบาดนี้ มาคาบพระหลอดไปแล้ว เหลือตัวหนึ่งบ่ทันได้ไป บอกเลข บอกเขียนไว้เร็ว เขียนไว้ เขียนเลขไว้เร็ว เขียนไว้ เขียนไว้ เขียนไว้หั่นละ เออ เขียนไว้ เขียนไว้ จับตดปอดอยู่ เขียนไว้เร็ว เดี๋ยวเบิ่ง อยู่องค์พระครุฑ ลงมาบอกเลขบ่ บอกอีกกันนะ ตัวใดเลข เว้าชัดๆ เด้อ เว้าดังๆ แล้ว พาย่างเข้าไปใกล้ บอกเลขเร็ว แล้ว แล้ว จับอยู่ต้นจำปา ขณะนี้ก็อยู่วัดน้อย วัดป่าบ้านน้อยนาดูน มีกาอยู่สามโต ตัวหนึ่งก็บินขึ้นไปแล้ว เหลือตัวหนึ่ง นั่นตัวแม่น บอกเลขบ่ มาบอกเลขบ่ บอกกันนะ ตัวใดเร็ว บอกกันนะ ตัวใดเลขออก ออกตัวใดงวดนี้ เอาเขียนไว้ เขียนไว้ เขียนใส่ดินเอาไว้ เขียนไว้ เลขที่ออกตัวใดเขียนไว้เร็ว ที่จริงกามันก็แค่ มันติบินอยู่ทางปลายกุง บินอยู่ทางปลายกุงก็ฮ้องไปฮ้องมาเล่นอยู่ตามธรรมชาติของมัน แต่มื้อนี้อาตมาก็เฮ็ดงานอยู่นี่ แล้วก็ลงมาเล่นนำ ลงมาเล่นงอบๆ แงบๆ อยู่ใกล้ๆ เลยถามเลขตัวใดว่าซั่น มันก็ฮ้องแกวกแกวกแกวก จักมันบอกว่าตัวใดเนาะ บ่ใครมีกาที่ติมาเล่นนำคนจั่งซี้จักหม่องเนาะ มื้อนี้อาตมาก็เห็นกาคู่นี้ลงมาเล่นนำ อาตมาก็เลยได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมญาติธรรม มาชมมาเบิ่งนำกัน อยู่วัดป่านาดูนนี่ล่ะ เฮาเว้าก็เงี่ยงหัวฟังงอกแงกงอกแงก หาบอกเลขอีกดู บอกกันนะ หลวงพ่อติไปบอกญาติโยมเร็ว ว่าตัวใด ว่าใหม่ดู ว่าใหม่ ญาติธรรมฟังเอาเด้อ นั่น กอแก๊กกอแก๊ก ฟังชัดๆ เอา ตัวใดก็ ตัวใดก็เว้าใหม่ เว้าใหม่เร็ว เว้าใหม่กันนะ เว้าใหม่กันนะ คันอยากให้เลขอีหลีก็ลงมาบอก ก็คันสิลงมาบอกเลขอีหลีก็ให้เว้าใหม่ เว้ามันชัดๆ เร็ว ไปแล้ว ลงมาหาเล่นงอกๆ แงบๆ อยู่นำดินนี่ล่ะ ตัวหนึ่งจับอยู่ทางปลายไม้ งอกๆ อยู่ทางง่าไม้ ที่จริงมันอยู่ทางปลายไม้ บ่ใคร่ลงมาหาคนเด้ มีมื้อนี้ล่ะ มันลงมาเล่นนำ คือสิลงมาให้โชคให้ลาภบ่ แต่ฟังบ่ชัดเนาะ ที่กาบอกกอแก๊กกอแก๊ก จักแม่นว่าจั่งใด ตีก็ตีบ่ถืก ที่ลงมาคาบไม้คาบไหล โหนคาบงาบักใหญ่ไป เอาบอกใหม่กันนะ บอกใหม่ บอกใหม่ ตัวใด อยู่จากหลวงพ่อไปก็ประมาณ 3 เมตร 4 เมตร 4 เมตร ประมาณ 4 เมตรที่ได้ กาบ่แคะ ที่จริงก็แคะแคะดอก อยู่ทางปลายไม้ บ่เคยลงมาหาจั่งซี้เทื่อ มีมื้อนี้ลงมาเล่นนำ คือสิลงมาให้โชคบ่ คันว่าให้โชคก็ฟังบ่ชัด ถามยามใดก็บอกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เอาเว้าใหม่กันนะ สิให้ตัวใดเลข 62 ติ คือ 72 ก็ 62 72 คาบไม้ไปหยอกเล่น ตัวใดก็ 72 ฟังหนึ่งคือจังว่า 72 ไปแล้ว ไปแล้ว ครับ หมากกุงหมากหยังไปแล้ว เว้าใหม่ เว้าใหม่ดู เว้าใหม่ดู เว้าใหม่ เว้าใหม่ ได้ตัวใดก็เอาชัดๆ ดู ชัดๆ บอกหลวงพ่อดู เอาใหม่ เอาใหม่ เว้าเร็ว เว้าใหม่กันนะ เว้าใหม่กันนะ เว้าใหม่เร็ว ตัวใดก็ เอาอีก เอาใหม่ เอาใหม่ เอา ตัวใดก็ ตัวใดก็เว้าใหม่กันนะ ฟังบ่ชัด เอาใหม่กันนะ ฟังบ่ชัด เอาใหม่ เอาใหม่ ผลตัวที่สอง ง่ายไก่ บอกเลข เอา เว้าใหม่ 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 เอาใหม่กันนะ เอาใหม่กันนะ เว้าดังๆ ชัดๆ เร็ว เว้าชัดๆ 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 มันกันนะ เอา ตัวใดก็สิออก ตัวใดก็เลขงวดนี้ สิออกตัวใดก็งวดนี้ เว้าชัดเร็ว เว้าดังๆ ท่านผู้ชมฟังเด้อ กาฮ้องบอก นั่น แล้ว มาบอกคักๆแล้วก็ จักมันตัวใดดอก ว่าได้ยินฟักว่า 72ล่ะ อันตัวที่สองอยู่เทิง ไปแล้ว ที่จริงก็แค่ อยู่เทิงปลายไม้พุ้น แต่มื้อนี้อาตมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ ลงมาเล่นนำ เฮ็ดงาน มัดตะข่าย เฮ็ดเป็นก้อนหินจำลอง เฮ็ดเป็นถ้ำจำลอง อยู่วัดป่านาดูน ญาติธรรมก็ตีเอาเด้อ อีกาก็บอกแล้วว่า ฟังอย่างหนึ่งก็คือว่า 72 ไปจั่งซี้ละ แต่ฟังบ่ชัด ท่านผู้ชม ญาติธรรม จงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเนาะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หลวงพ่อก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางนั่นล่ะ ให้ท่าน ญาติธรรมได้ชม เป็นขวัญตา ว่าอีกาที่จริงก็อยู่เทิงปลายไม้อยู่สูง บ่เคยลงมาเล่นนำจักเทื่อ มีมื้อนี้ลงมาเล่นนำ พู้นพากันอยู่ปลายไม้ไกลฮ้องอยู่พู้น มื้อนี้อีกาก็ลงมาเล่นถามข่าวถามคราวเนาะ เล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เทิงหลัง ช่วง อาตมาเฮ็ดงานอยู่นี่ ก็เลยได้ถาม ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เสียงเว้า อยากเว้านำคน เอา สุดท้ายนี่ก็ ยุติลงแค่นี้เนาะ ญาติโยม ขอเจริญพร